ร่วมถกร่วมซักโดย Isuzu Mu X
อ้าวกลับมาสู่ช่วงตอบคำถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับ
ค่ะ
เป็นคำถามที่มาจาก Facebook นะแฟนเพจยิ่งถกกนกซักนะครับถามมาโดยท่านที่ใช้ชื่อ Facebook ว่าคุณวรรณภาอ่อนสว่างนะครับช่วงนี้มีซองงานแต่งงานบุญเข้ามาเยอะมากค่ะถ้าไม่ติดธุระอะไรก็ไปทุกงานแต่มาเยอะแบบนี้เงินในกระเป๋าก็ออกมาประท้วงกันบ้างแล้วค่ะถ้าจะเลือกใส่ซองบ้างบางรายการจะดีไหมคะ ยิ่งถกกนกซักช่วยแนะนำด้วยค่ะเออ
เออ
ได้หลายซอง
แยกออกเป็นสองส่วนดีไหมคะ
ครับ
เรื่องของงานแต่งงานศพขึ้นบ้านใหม่และวันเกิดอันนี้เป็นเรื่องของภาษีสังคมค่ะ
อ่า
คุณจะให้มากให้น้อยอันนี้แล้วแต่คุณคุณมีเพื่อนมากไหมคะ
อืม
แล้วคุณเคยรบกวนคนอื่นเขาไหมคะ
อืม
วันนี้เขามาแจกซองคุณก็ต้องคืนกลับเขาบ้างอันนี้มันเป็นเรื่องของสังคมค่ะ
อ่า อันนี้ปฏิเสธไม่ได้
แต่สำหรับเรื่องของซองกฐิน
อ่าซองผ้าป่า
ผ้าป่าเดียนคิดว่าคุณไม่ได้กำลังอยู่ในสังคมในยุคนี้แต่คุณกำลังเตรียมตัวเองสำหรับอีกหนึ่งภพในวันที่คุณจากโลกนี้ไป
อืมอืม
คุณจะไม่สั่งสมอะไรไว้เลยในแผ่นดินสวรรค์อันนี้เดียนก็ช่วยเหลือไม่ได้
แต่มาเยอะอาจารย์บางทีมาหลายซองอ่ะ
มาเยอะนั่นก็หมายความว่าคุณได้โอกาสมาก
อ๋อมองอย่างนี้ใช่ไหม
คุณก็ขยันสิคะทำงานเพิ่มมากขึ้นคุณจะได้เหลือสตังค์ไว้ทำบุญหรือคุณจะใส่ซองเล็กซองน้อยไปหลายๆซองไม่จำเป็นต้องใส่เยอะหรือคุณจะมาสิบซองคุณใส่ซองเดียวแต่คุณอธิษฐานอย่างเต็มที่ในซองไม่ได้เขียนถ้าไม่ใส่ต้องตกนรก
อืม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  อืม
เขาไม่ได้ว่าการทำบุญทำทานขึ้นอยู่กับความพึงพอใจและความเต็มใจของตนแต่คุณต้องทำด้วยความเดือดร้อนลูกผัวข้าวปลาไม่พอกินเพราะฉันต้องทอดผ้าป่าเยอะเดือนนี้อันนี้กลายเป็นบาปหรือเปล่าคะ
อืม อืม อ่าอันนี้ไม่ควรเป็นอย่างนั้น
เออทำบุญตามกำลังจิตศรัทธาค่ะเขาไม่ได้บังคับ
นะฮะ แสดงว่าอาจารย์แนะนำให้ใส่ทุกซองใช่ไหม
ซองละนิดซองละหน่อย
อ่าถ้ามาเยอะ
ใช่คุณก็ขึ้นชื่อได้ทำบุญทุกวัดโดยที่คุณไม่ได้ปฏิเสธแต่ถ้าคุณเลือกใส่บางซองแล้วก็ทิ้งไปแปดซองใส่ซองเดียวสมมติ
อืมอืม
คุณปฏิเสธตั้งเก้าวัดเดียนบินความรู้สึกส่วนตัวเดียน
อืม
เดียนทำบุญร้อยหนึ่งเดียนใส่ซองละสิบบาทก็ได้สิบซองเดียนไม่ว่าเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยมีกำหนดว่าทำบุญมากได้บุญมากทำเงินน้อยได้ได้บุญน้อย
คนที่เอาเอาซองมาให้เราเขาจะเขาจะเมาส์เราสิแล้วโอ้โหอาจารย์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้ห้าสิบบาทโอ้ตายแล้ว
อ้าว ขอโทษนะคะเดียนทำบุญคุณไม่มีสิทธิ์มาว่าเดียนทำบุญมากทำบุญน้อยเดียนทำตามกำลังศรัทธาเดียนแค่หยิบสตางค์ออกมาเท่าที่เดียนมีหมดแล้วในกระเป๋า
อืมอืมอืม
เดียนอธิษฐานเดียนได้บุญแล้วตั้งแต่เงินเดียนยังไม่ถึงวัด
อืม
แต่พอคุณแกะซองเงินเดียนยังไม่ถึงวัดแต่คุณมาเมาเดียนอีนี่นรกอยู่ที่ปากแล้วนะ
เราต้องบอกไหมเอ้ยนี่ทำแค่ห้าสิบบาทนะเพราะว่าโอ้โหได้เยอะ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดเลย
คนที่เขาทำบุญด้วยกันพุทธศาสนิกชนเขาจะไม่มาพูดแบบนี้
ซองอาจารย์ยิ่งศักดิ์ให้ผมเนี่ยผมผมไม่ ผมไม่ใส่ให้เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะว่าผมไหม
ไม่ว่าค่ะคุณกนกและเด้งก็จะไม่ทวงถามด้วยกนกซองที่ให้ไปอยู่ไหน
โอ้โหทวงน่ากลัวมาก
ฉันก็ไม่ทำ
เอ
เดียนไม่ทำค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาการที่เราทำหน้าที่เป็นสะพานบุญด้วยการจะทอดกฐินทอดผ้าป่าและเอาซองไปบอกบุญเดียนเกรงใจนะคะเดียนไม่อยากให้คนมองว่าเดียนไปสร้างภาระ
ออ่า อืมอืมอืม
เดียนมอบซองให้แล้วแต่ศรัทธานะคะทำหรือไม่ทำไม่เป็นไรแต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่กำลังจะทำบุญ
อืม อ่า
พี่อยากบอกบุญนะคะ
มาร่วมกัน
ทำงานด้วยกันมาตลอดเวลาอยากขอบคุณนะคะที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานดีๆซึ่งกันและกัน
อ่า อืม
ด้วยสัมมาอาชีพแล้วแต่ใส่นะคะไม่เป็นไรพี่ไม่รบกวนค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่งจะถึงวันทอดซองยังไม่มา
อืม
ถ้าใจพี่ดีโอ้ยกนกคงจะลืมไม่เป็นไรเอามาอีกซองหนึ่งหยิบมาร้อยหนึ่ง
อืม <laughs>
พี่ทำแทนกนกใส่ซองเรียบร้อยและอธิษฐานด้วยจิตที่เป็นสุขน้องกนกคงยุ่งพี่ขอเอาซองเนี้ย อธิษฐานให้คุณกนกนะคะ
แล้วทำต่อหน้าผมอ่ะเนี่ย
ไม่ทำทำคนเดียวเงียบๆ
นึกว่าทำต่อหน้าอ่ะครับครับ
ฟัง ทำคนเดียวเงียบๆเสร็จแล้วพอทอดกฐินเสร็จกลับมาน้องกนก
อ่า อ่า
วันนั้นพี่ให้ซองไปน้องคงลืม
อืม
พี่อะทำบุญแล้วเรียบร้อย
โอ้โห จี๊ดเลย
ฟังสิไม่พูดเรื่องเงิน
ครับ ครับครับ
พี่ทำบุญเรียบร้อยแล้วแทนน้องกนกพี่เอาบุญมาฝากมากมายก่ายกองอนุโมทนาบุญกับพี่นะรับบุญร่วมกันค่ะเจุริญเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนะคะคุ้ณกนกค่ะ
อ๋อโอสาธ โอ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าผมเจอแบบนี้ซึ่งผมอาจจะลืมจริงเนี่ยผมก็ต้องผมก็ต้องเอาเอาเงินทำบุญให้อาจารย์ไหม
เพื่อนรักใช่คุณก็ต้องรีบสิคะแล้วเดียนก็
ใช่
ส่งต่อไปอีกเลยเป็นสองเท่าเลยทีนี้
เออ อืมคิดอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดได้ดีแล้วนะเขาเอาบุญมาให้ร่วมกันทำบุญนะฮะเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมมีซองอะไรตกค้างไม่รู้ป่ะ
คราวที่แล้วคุณให้ฉันฉันเรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยว <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่บางทีฉันก็ลืมนะวิ่งไปวิ่งมาอ้าวตายแล้วซองเลยไปแล้วอะไรเงี้ยก็มี